กับทีมเมื่อวานนี้ก็กดไปถึง 17 คะแนนเลย
ครับสุภวิทย์ปล่อยซ้าย โอ้โห ถึงแล้วครับมาให้กับสุภวิทย์3คะแนน โอ้โหเปิดตัวดีทีเดียวครับสำหรับสุภวิทย์ฮะ
แล้ว2คะแนนลงไปง่ายๆ
ช่องว่างลดมาเหลือ6คะแนนครับในตอนนี้ วันนี้ ก็จะเรียกได้ว่า เป็นชุดในอนาคตเลยครับของ MONO VAMPIRE นะในอีก5ปีข้างหน้า นะครับสุภวิทย์3คะแนนเองเลยโอ้โหยังเช็ดแป้นลงไปอีกครับ
โอ้โหแล้วเป็น3แต้มสุดท้ายปิด quarter เลยครับ ยิ้มเลยครับเจ้าตัววันนี้ทำอะไรก็ดีมือขึ้นมากๆเลยครับจบ quarter แรกเป็น MONO VAMPIRE ที่นำอยู่ครับ30
สุภวิทย์ครับ ข้ามแล้วทิ้งมาตรงกลาง2คะแนน มาจูนโอ้โห steal ได้ครับสุภวิทย์ครับแล้ว fast break ขึ้นเองคนเดียวลูกนี้โล่งๆครับโอ้โห
แบบนี้ก็ยังคง 100% นะครับ แหม
ครับตุงกลาช full court press ครับกดดันไทยตั้งแต่ในสนามเลยนะครับในแดนของไทย เหลือ4คะแนนครับ
คราวนี้เป็นบอลของเราบ้างนะครับ ฟรีโทสุภวิทย์ ลงครับ แต้มที่3ของเจ้าเจมส์นะครับเมื่อสักครู่นี้อีก1ลูกลงทั้ง มี จังหวะฟาวล์ ตุนกลาสใช่ครับ มีฟาวล์4แล้วนะครับ ได้ฟรีโทรเลยครับไทย
2ลูกครับ
เพื่อขยับช่องว่างแตะเป็น2หลักนะครับ
สุภวิทย์
ชูดแม่นนะครับฟรีโทรนี่ 100% เลยนะครับ
โอ้สุภวิทย์พลาดยากครับลูกโทษแม่นมากๆ ตัวเล็กแต่ว่ายิงดี ฟิลิปปินส์หรือจีนพวกรอบรองมากกว่าไทยขโมยได้ครับแล้วก็2แต้ม layup ลงไป เพื่อนว่างใต้แป้นนั่นแหละ แล้วก็หยอด2คะแนนลงไปครับ สุภวิทย์
ทำคะแนนติดต่อกันเลยนะครับ